ครับ สอนตั้งรอบเดินเบา Isuzu ครับ ตั้งรอบพันนะครับ เอาไฟล์เข้ามาแล้วก็สิบหกบิต สองห้าห้าไฮโลแล้วครับ ไปที่หน้า สองดี ครับ เลื่อนนะครับ นี่ครับ รอบเดินเบา Isuzu อยู่ตรงนี้นะครับ ครอบครับ ไปที่หน้าเทคครับ กด W ย่อ M ขยายนะครับ ให้ได้สิบครับ ย่อย่อย่อลงมาครับ ได้สิบแล้ว นี่ครับ เลื่อนชิดซ้ายครับ ครอบครับ ขนาดตารางอยู่ที่จะอยู่ที่สิบคูณสิบนะครับ กด K ครับ ใส่ตัวหารครับ ศูนย์ จุดหนึ่งสองห้า กด Enter ครับ นี่ก็คือหน้าตารอบเครื่องครับอยู่ที่พันสอง เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย เก้าร้อยครับ ถ้าจะเอารอบพันก็คลิกที่ตารางเลยครับ ใส่เลขหนึ่งพันครับ กด Enter ครับ Yes นะครับ นี่ครับจะได้รอบพันครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ